เคยรู้สึกไหมครับว่าเอ่อบางทีเราก็อยากให้คนอื่นคล้อยตามเรา หรือแบบอยากสร้างความสัมพันธ์ดีๆกับคนรอบข้างมากขึ้น แต่เหมือนไม่รู้จะเริ่มยังไงดี
อืม ใช่ค่ะ มันเหมือนมีกำแพงบางๆ กั้นอยู่เนอะ
ครับ หรือบางทีเราก็เผลอพูดหรือทำอะไรไปแล้วมันเอ่อดันทำให้เรื่องมันแย่ลงไปอีกโดยไม่รู้ตัวเลย
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ
วันนี้เราเลยจะมาลองแกะรอยเคล็ดลับกันครับ ที่อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นไปเลยก็ได้นะ มาจากหนังสือที่เอ่อต้องเรียกว่าเป็นคัมภีร์ด้านนี้มากกว่า แปดสิบ ปีแล้วครับ
โห แปดสิบ ปีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลหลักที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือหนังสือสุดคลาสสิกเลย How to Win Friends and Influence People ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อคุ้นชื่อมากค่ะ
ชื่อไทยคือวิธีชนะมิตรและจูงใจคนของเดลคาร์เนกี
ค่ะ เล่มนี้นี่ดังจริง
ดังมากครับ แล้วก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในหนังสือพัฒนาตัวเองที่ทรงอิทธิพลที่สุดตลอดกาลเล่มหนึ่งเลย
ๆ อืม
แต่อยากจะบอกก่อนนะครับว่าวันนี้เราไม่ได้จะมาแค่เอ่อสรุปย่อนะครับ ครับ แล้วเราจะหยิบจับอะไรไปปรับใช้ได้บ้าง จากมุมมองหรือจากประสบการณ์ของเราเองนี่แหละครับ
ดีเลยค่ะ
เอาเลยครับ มาเริ่มกันที่เอ่อหัวใจสำคัญข้อแรกเลย ที่หนังสือเล่มนี้เน้นมากๆ
ค่ะ
คือเรื่องของการทำความเข้าใจผู้อื่นอย่างลึกซึ้งเลยนะ ซึ่งผู้เขียนเขาเปรียบเปรยไว้เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์
โหศาสตร์และศิลป์
คำนี้มันทำให้ผมฉุกคิดเหมือนกันนะครับว่า เอ๊ะ แค่การทำความเข้าใจคนเนี่ยมันมันซับซ้อนขนาดนั้นเลยเหรอครับ แล้วส่วนที่เป็นศิลป์นี่มันต้องอาศัยเซนส์หรือว่ามันฝึกกันได้จริง ๆ ครับเนี่ย
คือคำว่าศาสตร์และศิลป์นี่เป็นการจับคู่คำที่ อืม น่าสนใจมากนะคะ มันบอกเราว่าการเข้าใจคนอื่นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์อย่างเดียว
ครับ
ส่วนที่เป็นศาสตร์ก็คือ มันมีหลักการมีแนวทางที่เราศึกษาเรียนรู้ได้ อย่างเช่น เรื่องจิตวิทยาพื้นฐานของมนุษย์ ความต้องการการยอมรับอะไรแบบนี้ที่คาร์เนกี้เขากลั่นออกมาเป็นเทคนิคต่าง
อ๋อ ครับ
ๆ แต่ส่วนที่เป็นศิลป์นี่สิคะ คือการนำหลักการพวกนั้นไปปรับใช้จริง ซึ่งมันต้องอาศัยความยืดหยุ่น การสังเกต
อืม
การปรับให้เข้ากับบุคลิกของแต่ละคน สถานการณ์ที่มันต่างกันไป คือมันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวนะคะ
เข้าใจครับ
เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยตามแนวทางนี้นะคะ ก็คือการพยายามเปลี่ยนมุมมองเราก่อน
เปลี่ยนมุมมอง
ใช่ค่ะ ลองไปยืนในจุดที่เขายืนอยู่ มองผ่านสายตาของเขาให้ได้ก่อน ก่อนที่เราจะคิดหรือพูดหรือทำอะไรออกไป
อืม การพยายามมองผ่านสายตาคนอื่นนี่ เอาจริง ๆ พูดง่ายแต่ทำยากเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ยากเลยแหละ
โดยเฉพาะเวลาที่เราแบบความเห็นไม่ตรงกัน หรือมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวเนี่ย โห
ค่ะ
แต่จากประสบการณ์ส่วนตัวผมนะ ผมว่ามันมันเปลี่ยนเกมได้จริง ๆ นะ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
คือเคยมีโปรเจกต์หนึ่งที่ต้องทำงานกับทีมที่มาจากเอคนละแผนกเลย ความคิดความเชื่อก็คนละแบบ ช่วงแรกนี่คือตึงมากครับ คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
นึกภาพออกเลยค่ะ
เกือบจะทะเลาะกันหลายรอบเลย แต่พอมีจังหวะหนึ่งที่ผมลองลองเงียบก่อน แล้วตั้งใจฟังจริง ๆ ว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น เขากังวลเรื่องอะไร เป้าหมายลึกๆของเขาคืออะไร
อืม
พอเราลองพยายามทำความเข้าใจเบื้องหลังความคิดเขาจริงๆอะนะครับ ไม่ใช่แค่คำพูดผิวเผิน เออ มันเหมือนเจอจุดร่วมที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
อ๋อค่ะ
แล้วมันทำให้หาทางออกที่แบบประนีประนอมกันได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ มันเหมือนเราลดอีโก้ตัวเองลงนิดนึง แล้วเปิดพื้นที่ให้ความเข้าใจเข้ามาแทนที่
โห เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยค่ะ แสดงให้เห็นเลยว่า การเอาใจเขามาใส่ใจเราอย่างแท้จริงเนี่ย มันไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆเนอะ
ครับไม่ใช่เลย
แต่มันเป็นเครื่องมือที่แบบทรงพลังมาก ในการลดความขัดแย้ง แล้วก็เปิดทางไปสู่ขั้นต่อไปที่หนังสือเน้นย้ำเลยก็คือเรื่องของการสื่อสาร
ใช่เลยครับ
ซึ่งวางแนวคิดของคาเนกี้เนี่ย การเข้าใจอีกฝ่ายเนี่ยแหละ คือพื้นฐานสำคัญสุดๆ ของการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพค่ะ
ถูกต้องเลยครับ พอเราเริ่มเข้าใจเขาแล้ว step ต่อไปคือจะสื่อสารยังไงให้มัน work
ค่ะ
หนังสือเนี่ยเน้นเรื่องการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพมาก อันนี้ผมว่าสำคัญสุดๆเลย ไม่ใช่แค่เรื่องงานนะ
จริงค่ะสำคัญกับทุกเรื่องเลย
ในชีวิตประจำวันความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวด้วย แต่คำถามคือประสิทธิภาพในความหมายของคาร์เนกี้เนี่ยมันวัดจากอะไรครับ คือพูดแล้วเขาต้องคล้อยตามเราเหรอ หรือมันมีความหมายลึกกว่านั้น
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ประสิทธิภาพในมุมมองของคาเนกี้เท่าที่ดูจากข้อมูลที่เรามีนะคะ คือมันไม่ได้วัดที่ผลลัพธ์ว่าเขาทำตามที่เราต้องการหรือเปล่าเป็นหลักนะ
อ้าวเหรอครับ
แต่วัดกันที่กระบวนการและก็ความรู้สึกที่เกิดขึ้นระหว่างการสื่อสารมากกว่าค่ะ
อ๋อ กระบวนการกับความรู้สึก
ใช่ค่ะ หัวใจสำคัญคือการสื่อสารนั้นน่ะ มันสามารถสร้างความรู้สึกเชิงบวกให้กับผู้ฟังได้หรือเปล่า ทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองสำคัญนะ ได้รับการยอมรับ ได้รับความเข้าใจ
อืม
ไม่ใช่รู้สึกว่าแบบโดนตำหนิ โดนบงการ หรือโดนมองข้ามไป
ครับครับ
ความรู้สึกเชิงบวกพวกนี้ต่างหากค่ะ ที่เป็นเหมือนสะพานเชื่อมไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็เพิ่มโอกาสที่เขาจะเปิดใจรับฟัง หรือให้ความร่วมมือกับเราในระยะยาว
เข้าใจแล้วครับ คือเน้นที่ความรู้สึกของอีกฝ่ายเป็นหลัก
ใช่เลยค่ะ ถ้าจะให้ขยายความอีกนิดนะคะ มันคือการเปลี่ยนจุดโฟกัส จากเดิมที่เรามักจะคิดว่า ฉันจะพูดอะไรดี
ครับ
ไปเป็นการคิดว่า ฉันจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกยังไง
อ่าฮะ
มันคือการให้ความสำคัญกับผู้ฟังเป็นศูนย์กลางเลย การเลือกใช้คำพูดที่สุภาพ ให้เกียรติ แสดงความชื่นชมอย่างจริงใจ
ครับ
การจำชื่อหรือรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ เกี่ยวกับเขาได้ การตั้งใจฟังไม่ขัดจังหวะ การแสดงความสนใจในเรื่องที่เขาพูด ทั้งหมดนี้เลยค่ะ คือองค์ประกอบของการสื่อสารที่สร้างความรู้สึกเชิงบวก แต่มีจุดที่ต้องระวังนิดนึงค่ะ
ครับ
คือการทำทั้งหมดเนี่ยมันต้องออกมาจากความจริงใจนะคะ
อ๋อ แน่นอนครับ
ไม่ใช่การเสแสร้งหรือแบบหวังผลประโยชน์อย่างเดียว เพราะเอาจริง ๆ คนส่วนใหญ่สัมผัสได้นะคะ ถ้าเราไม่จริงใจ
ใช่เลยครับ อันนี้เห็นด้วยมาก
แล้วผลมันจะตรงกันข้ามทันทีเลยค่ะ
ๆ ประเด็นเรื่องความจริงใจนี่สำคัญมากจริง ๆ นะครับ เพราะเทคนิคต่างๆ ในหนังสือเนี่ย ถ้าเราใช้แบบผิวเผิน หรือใช้เป็นเครื่องมือเพื่อไปหลอกล่อคน มันก็อาจจะกลายเป็นการสร้างภาพลักษณ์จอมปลอมได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ซึ่งคงไม่ใช่สิ่งที่คาเนกี้ต้องการ
ครับ คงไม่ใช่เจตนาของผู้เขียนแน่ๆ แต่ถ้าเราใช้มันด้วยความตั้งใจที่ดีจริง ๆ ผลลัพธ์ที่ตามมาก็น่าจะเป็นสิ่งที่หนังสือเล่มนี้มุ่งหวังเอาไว้
ค่ะ
นั่นก็คือการพัฒนาความสัมพันธ์เชิงบวก ซึ่งข้อมูลที่เราได้มานี่ถึงกับบอกว่า หนังสือเล่มนี้เป็นเหมือนคู่มือสำคัญในเรื่องนี้เลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะคำว่าคู่มือสำคัญนี่สะท้อนคุณค่าของหนังสือเล่มนี้ได้ดีมาก
ครับ
เพราะมันไม่ได้ให้แค่ปรัชญานะคะ แต่ให้แนวทางปฏิบัติที่ค่อนข้างเป็นรูปธรรมเลยว่า ถ้าอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น ต้องเริ่มฝึกทักษะอะไรบ้าง
อืมฮึ
ตั้งแต่การเข้าใจ การสื่อสาร ไปจนถึงการแสดงออกที่เหมาะสม ซึ่งการที่เรามีทักษะพวกนี้แล้วสร้างความสัมพันธ์เชิงบวกได้เนี่ย มันส่งผลกระทบต่อชีวิตเราในวงกว้างกว่าที่เราคิดนะคะ
ยังไงบ้างครับ
ก็ไม่ใช่แค่เรื่องเพื่อนฝูงหรือคนรักนะคะ แต่มันรวมไปถึงบรรยากาศในที่ทำงาน ความร่วมมือในทีม โอกาสทางธุรกิจ หรือแม้กระทั่งสุขภาพจิตของเราเองด้วย
โห เกี่ยวกับสุขภาพจิตด้วยเหรอครับ
เกี่ยวสิคะ เพราะมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม การเชื่อมต่อที่ดีกับคนอื่นเนี่ย มันเป็นปัจจัยพื้นฐานของความสุข แล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีเลยทีเดียวค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนกับการลงทุนระยะยาวเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
ที่แบบไม่ได้เห็นผลตอบแทนเป็นตัวเงินทันที แต่ให้ผลลัพธ์ที่มีคุณค่ามหาศาลในชีวิตเลย
อืม
บางทีเราอาจจะแบบเร่งรีบมุ่งแต่เป้าหมายข้างหน้า จนลืมใส่ใจคนที่อยู่รอบตัวเราไป
ค่ะ หลายคนเป็นแบบนั้น
แต่จริง ๆ แล้วความสัมพันธ์ที่ดีนี่แหละ ที่เป็นเหมือนรากฐานสำคัญ ที่คอยสนับสนุนเราในวันที่เราต้องการ
ถูกต้องค่ะ
มันคือการค่อยๆ สร้างเครือข่ายแห่งความไว้วางใจ การสนับสนุนขึ้นมา ผ่านการเข้าใจแล้วก็สื่อสารที่ดีในทุกๆวัน
เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะ การลงทุนในความสัมพันธ์เนี่ย มันให้ผลตอบแทนในรูปแบบของความไว้วางใจ การสนับสนุน ความช่วยเหลือหรือแม้แต่โอกาสที่ไม่คาดคิด ซึ่งมันประเมินค่าเป็นตัวเงินไม่ได้จริง ๆ ค่ะ
ครับ
และนี่คือสิ่งที่คาเนกี้พยายามจะบอกเรา ว่าทักษะเหล่านี้มันฝึกฝนได้ และมันก็สร้างความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญกับชีวิตเราได้จริง ๆ ค่ะ
ทีนี้มีคำถามที่ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงสงสัยเหมือนกันครับ
ค่ะ
คือหนังสือเล่มนี้เขียนตั้งแต่ปี เก้าร้อยสามสิบหก โอ้โห เกือบศตวรรษแล้วนะ
นานมากค่ะ
โลกก็เปลี่ยนไปเยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องเทคโนโลยีการสื่อสาร เดี๋ยวนี้เราคุยกันผ่านหน้าจอซะเยอะ
ใช่เลย
แล้วทำไมหลักการที่ดูเหมือนจะเก่าเหล่านี้ ถึงยังถูกพูดถึงอยู่ แล้วก็ยังดูเหมือนจะใช้ได้ผลอยู่เสมอในปัจจุบัน อะไรคือเคล็ดลับความอมตะของมันครับ
เป็นคำถามสำคัญเลยค่ะ และคำตอบก็น่าจะอยู่ที่ อืม แก่นแท้ของสิ่งที่หนังสือเล่มนี้พูดถึงนะคะ
ครับ
นั่นก็คือธรรมชาติพื้นฐานของมนุษย์ค่ะ
ธรรมชาติพื้นฐาน
ใช่ค่ะ คือแม้ว่าเปลือกนอก สภาพแวดล้อม หรือเทคโนโลยีจะเปลี่ยนไปแค่ไหน แต่ความต้องการลึกๆภายในของมนุษย์เรา เช่น ความต้องการที่จะรู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญ
อ่าฮะ sense of importance
ค่ะ ความต้องการได้รับการยอมรับ acceptance
ความต้องการที่จะถูกเข้าใจ
understanding
ครับ
และความปรารถนาที่จะเชื่อมต่อกับผู้อื่น connection สิ่งเหล่านี้แทบไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยตามกาลเวลาค่ะ
อ๋อ คือแก่นข้างในคนเรายังเหมือนเดิม
ประมาณนั้นเลยค่ะ หลักการที่คานากินำเสนอ อย่างเช่น การแสดงความสนใจผู้อื่นอย่างแท้จริง การยิ้ม การจำชื่อ การเป็นผู้ฟังที่ดี การพูดในสิ่งที่อีกฝ่ายสนใจ หรือการหลีกเลี่ยงการโต้เถียงโดยตรง
ครับ
เทคนิคต่างๆ ที่อยู่ในเล่ม
ใช่ค่ะ มันล้วนไปตอบสนองความต้องการพื้นฐานเหล่านี้โดยตรงเลย ทำให้คนรู้สึกดีกับเรา แล้วก็เปิดใจให้เรามากขึ้น
อืม ดังนั้นหลักการเหล่านี้จึงมีความเป็นสากล universal สูงมาก ไม่ว่าจะเป็นการปฏิสัมพันธ์แบบเจอหน้ากัน หรือแม้แต่ในการสื่อสารผ่านโลกดิจิทัลก็ตาม
แม้แต่ผ่านออนไลน์ก็ยังใช้ได้
ใช่ค่ะ แน่นอนว่ารูปแบบการแสดงออกอาจจะต้องปรับเปลี่ยนไปบ้างนะคะ อย่างเช่นการแสดงความสนใจผ่านออนไลน์ อาจจะต้องใช้ภาษาเขียนที่สื่อความรู้สึกมากขึ้น หรือการฟังอาจจะหมายถึงการอ่านและทำความเข้าใจข้อความอย่างละเอียด
ครับ ครับ
แต่แก่นของจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลัง มันยังคงเหมือนเดิมค่ะ การเข้าใจและประยุกต์ใช้หลักการเหล่านี้ จึงยังเป็นทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้เลยค่ะ
หมายความว่าต่อให้เราสื่อสารกันผ่านหน้าจอเป็นหลักในยุคนี้ แก่นของการสร้างความสัมพันธ์ มันก็ยังอยู่ที่การทำให้คนอีกฝั่งของหน้าจอ เขารู้สึกดี รู้สึกได้รับการยอมรับ แล้วก็รู้สึกเชื่อมต่อกับเราได้อยู่ดี
ถูกต้องค่ะ
แม้ว่าวิธีการแสดงออกอาจจะต้องปรับให้เข้ากับเครื่องมือหรือแพลตฟอร์มนั้นๆ ก็ตาม
ใช่แล้วค่ะ
น่าสนใจมากครับ มันเหมือนเป็นเข็มทิศที่ช่วยนำทางเราในการปฏิสัมพันธ์กับผู้คน ไม่ว่าโลกจะหมุนไปทางไหนก็ตามเนาะ
ค่ะ เป็นเข็มทิศที่ดีเลย
เราคุยกันมาพอสมควรแล้วนะครับ ถ้าจะให้สรุปแก่นสำคัญจากที่เราได้เอ่อเจาะลึกข้อมูลเกี่ยวกับวิธีชนะมิตรและจูงใจคนของเดลคาร์เนกีในวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็คงจะเห็นได้ว่าหัวใจหลักมันวนเวียนอยู่กับการเปลี่ยนโฟกัสจากตัวเองไปสู่ผู้อื่น
อื ม ใช่เลยค่ะ
เริ่มตั้งแต่ความพยายามที่จะเข้าใจมุมมองความรู้สึกของเขาอย่างแท้จริง การสื่อสารที่มุ่งสร้างความรู้สึกเชิงบวก ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ค่ะ
และเป้าหมายสูงสุดก็คือการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่เทคนิคผิวเผินนะ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่เป็นทักษะชีวิตที่ยังคงคุณค่าเสมอเลยครับ
ใช่ค่ะ และอีกประเด็นที่น่าสนใจก็คือ การที่หนังสือเล่มนี้ถูกมองเป็นคู่มืออย่างที่คุยกัน
ครับ
เพราะมันให้แนวทางที่ค่อนข้างจับต้องได้ทำให้ผู้อ่านนำไปฝึกฝน ปรับใช้ได้จริง แต่ว่าในท้ายที่สุดนี้ดิฉันอยากจะทิ้งคำถามชวนคิดไว้นิดนึงนะคะ
ได้เลยครับ น่าสนใจ
ว่าในยุคที่ปฏิสัมพันธ์ส่วนใหญ่ของเราเกิดขึ้นแบบ อืม ไม่เห็นหน้า ผ่านตัวอักษร ผ่านวิดีโอคอลหรือโซเชียลมีเดีย
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องจริงเลย
หลักการดั้งเดิมที่คาร์เนกีเน้นย้ำเนี่ย ซึ่งหลายอย่างมันอาศัยการสังเกตภาษากาย น้ำเสียง หรือบรรยากาศตอนนั้นจริงๆ
ใช่ใช่
มันจะยังคงความขลังแล้วก็ความสำคัญเท่าเดิมอยู่หรือเปล่า หรือเราจำเป็นต้องตีความใหม่ และปรับประยุกต์หลักการเหล่านี้ยังไง เพื่อให้เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่จริงแท้และลึกซึ้งได้ แม้จะอยู่กันคนละฝั่งของหน้าจอก็ตาม
โห เป็นคำถามที่ท้าทาย แล้วก็ชวนให้กลับไปขบคิดต่ออย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะมันสะท้อนความจริงของยุคสมัยเราจริง ๆ นะ
ครับ
สำหรับใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เออ แนวคิดในหนังสือเล่มนี้น่าสนใจ อยากจะลงลึกในรายละเอียดแล้วก็เทคนิคต่างๆ ด้วยตัวเอง
ครับ
แนะนำเลย
ผมก็ขอแนะนำอย่างยิ่งเลยนะครับ ให้ลองหาหนังสือวิธีชนะมิตรและจูงใจคน หรือ How to Win Friends and Influence People ของเดลคาร์เนกีฉบับเต็มมาอ่านกันดู
น่าจะดีมากๆค่ะ
ครับ รับรองว่าจะได้มุมมอง แล้วก็ได้เครื่องมือดีๆ ในการพัฒนาความสัมพันธ์ การสื่อสารเพิ่มเติมจากที่เราคุยกันในวันนี้อย่างแน่นอนเลยครับ ถือเป็นการลงทุนเพื่อพัฒนาตัวเองที่คุ้มค่ามากๆครับ